ที่ฉันทำตัวเป็นเด็ก
Good morning 안녕 こんにちは
ใกล้เธอ
ฮ่าฮ่าสวัสดีครับทุกคน
ตัวเหมือนเด็ก
วันนี้นะครับผมนะครับ บูธนะครับผมจะพาทุกคนที่เล่น TikTok อยู่ณขณะนี้นะครับ ใครที่ตาบอดนะครับ อยากได้ voice over และอีก อีกทุกๆแอปไปใช้นะครับผมในโทรศัพท์ของทุกท่านนะครับผม คือผมไม่สามารถทิ้งลิงก์ไว้ใต้คำอธิบายได้นะครับผม แต่ว่าผมสามารถทิ้ง voice over ได้แค่แอปเดียวนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปทิ้ง voice over แล้วก็อีกหลายๆแอปนะครับผมไว้ในบน YouTube นะครับผม ผมจะทิ้งเป็น
นิดหน่อย
บรรทัดบรรทัดนะครับผมก็
กำลังก็อยากจะฟิตทนไม่ได้สมองไม่อยาก
ใครอยากโหลดแอปอะไรไปใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Vocalizer นะครับผม
สมัครหัวใจตรงไหนทรีบไปสอบเลยไว้ list
Vocalizer dot zip นะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวผมจะดาวน์โหลด เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่
มีอะไรจะบอกไม่คิดจะหลอกฉันพิสูจน์ดิผมมันหน้าก่อนไม่อยากจะ
ใต้คลิปของ YouTube เนาะ แต่ว่า TikTok เนี่ยผมจะเอาแค่แอปเดียวเนาะ เอามาทิ้งไว้ก่อนนะครับ ใครสนใจอยากได้นะครับผม เดี๋ยวผมจัดให้เลยนะครับผม ก็ใครอยากโหลดนะ อืมสำหรับเพื่อนๆตาดีที่จะลองใช้ ก็สามารถไปดาวน์โหลดได้นะครับผม จะทิ้งไว้ให้เนาะแล้วก็ใครอยากได้ TalkBack อไอ้ TalkBack ของ Google สิบเก้า ไอ้ สิบสองจุดหนึ่ง เนาะ ผมไม่รู้เลยว่า TalkBack มันอัปเดตหรือเปล่านะครับ ก็ ผมก็ต้องไปอัปเดตเหมือนกันเนาะ ก็นั่นแหละครับทุกคนก็ เดี๋ยววันนี้ผมจะอัปโหลดขึ้น YouTube นะครับผม ใครสนใจอยากเล่นอยากลอง ตาดีก็สามารถเล่นได้นะทุกคน อ่า
เลือกแล้ว ไม่มีป้ายกำกับปุ่ม
นะครับ
สองนาฬิกาสิบนาที
สองนาทีเองอะไม่เกี่ยวนะครับวันที่สี่นาฬิกานะครับ ใครสนใจอยากดาวน์โหลดนะครับผม หรือใครสามใครอยากจะติดต่อผมนี่เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปของ YouTube เหมือนกันนะครับผม นะครับ ใครอยากจะนะครับอยากจะดาวน์โหลดนะครับผมได้นะได้ อยากจะติดต่อผมทางเบอร์ทางเฟซทางอีเมลก็ได้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งอีเมลผมให้ แต่รหัสผมไม่ให้นะจ๊ะจะบอกให้